ดีมาก
ครับ
โอเคห้าสี่สามสองอ่ะ
ขอบคุณครับ
อ่า
เปลี่ยนลุคเพราะอะไรยังไงครับ
ครับ
เออ
เอ่อ
กลาง
เออ
เปลี่ยนลุคเพราะว่าช่วงนี้ว่างครับผมยังไม่มีละครก็เลยทิ้งก็เลยเป็นไว้ผมแล้วก็เดินแบบถ่ายแบบไปครับก็อยากรับงานก็เหมือนแบบมันเป็นแก๊ปว่างพอดีครับก็เลยอยากทำไว้ครับเพราะปกติไม่ค่อยได้ไว้ใช่ครับเก็บกดปกติผมจะถ่ายต่อไปเรื่อยๆไงครับก็ช่วงนี้ก็ได้แก๊ปว่างก็เลยแบบอ่ะอยากลองทำดูอย่างเงี้ยครับ
อ่า เออ เหมือนเก็บกดเหมือนกันนะ เออ เพราะก่อนหน้านี้เหมือนเราอยู่ในโหมดเกรียนอยู่สักพัก
Skinhead
ใช่ใช่ครับตอนแรกอยู่ในโหมด
ใหญ่ๆเลย
skinhead แบบประมาณ2ปีใช่ครับ
อืม
เป็นไงคะ
อืม
เป็นไงคะเสียงตอบรับ สาวๆกรีดการไหมคะสาวๆกรีดการไหมคะ
เออ เหมือนลุคนี้กับลุคนี้อยู่
<laughs> ก็มีบ้างครับก็แบบแปลกตาครับแบบเขาก็ชมว่าโอเคดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจครับดีใจ
เออจริงๆจริงๆพอกระทิงต้องเปลี่ยนทรงผมเนี้ยมันมีความกังวลใจมาเพราะบางคนรู้สึกว่าไม่เข้ากับหน้าหรือว่าอะไรแต่ของเรารอดทั้งสอง
เอ้ยคือผม
ส่วนตัวไหม
ส่วนตัวอีกแล้วส่วนตัวอีกแล้ว
<laughs> คือผมว่าอยากลองอยู่แล้วพี่แบบว่าเราอ่ะไม่เคยทำสีผมแบบนานๆเลยไงครับก็เลยอยากลองทำดูแล้วก็ด้วยบางทีทิ้งชอบผมยาวบ้างเดี๋ยวไปตัดผมสั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอยากลองเปลี่ยนลุคตัวเองไปเรื่อยๆไงครับตอนที่แบบ
อืม
รู้สึกว่าเออผมยังทำได้อยู่ก็อยากลองทำดู
แล้วเราชอบลุคไหนมากกว่าใครคะระหว่าง
เออ
skinhead
skinhead กับอันนี้
ถ้าถามว่าตอนนี้ก็คือชอบอันนี้มากกว่าครับเพราะว่า skinhead อะผมไว้นาน
อืม
อ่า
ประมาณปีครึ่งเงี้ยครับปกติ
เหมือนอันนั้นเหมือนไว้จนชิน
เบื่อแล้ว
ใช่ใช่พี่แบบแล้วมันเหมือนตอนแรกผมก็ดีใจนะที่แบบว่าไปถ่ายละครนะครับ ผม
ไม่ต้องเซ็ต
ไปถึงแบบช้ากว่าเพื่อนครึ่งชั่วโมง
หายเลย
อ่า
ไม่ต้องรีบ
ใช่15 นาทีแต่งหน้าเสร็จเลยเรารู้สึกว่าเราสบายกว่าเพื่อนไงครับแต่พอหลังๆมาเห็นพี่เกตเห็นคนอื่นเซ็ตผมเนี้ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ
อยากบ้าง
อิจฉาเขาละ
<laughs> อยากมีผมบ้าง
เริ่มแบบอยากโดนจับผมบ้างอะไรเงี้ยครับ
จับตรงไหน
อันนี้อย่างสีนี้
จับผมจับหัวครับจับหัว
จับ อย่างสีนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรยังไง
อ่าสีนี้อะครับสีนี้ผมคุยกับพี่ที่เขาตัดผมผมอยู่ตลอดครับก็คือเขา คุยกันว่าอยากไว้ผมแล้วก็ช่วงไว้ผมเนี่ยหาอะไรทำดีกว่าอะไรเงี้ยครับพี่เขาก็บอกงั้นทำสีงั้นเราก็เอาสีเป็นเล็บมาให้กันดูว่า
อ่า
เราอยากทำสีแบบไหนครับแต่ตอนแรกมันเป็นขาวม่วงครับที่คุยกันไว้ครับแล้วผมก็สระมั่วไปหมดเราไม่รู้ไงว่ามันต้องใช้ไอ้ยาสระผมสีม่วง
แชมพูม่วง
ม่วง
อ่าใช่
ไม่งั้นมันจะหลุด
แต่ว่าตอนนี้ก็ happy ดีมันครึ่งครึ่งผมว่าโอ
อ่ะ
reference คืออะไรตอนที่เอาไปแบบว่าอยากจะเป็นเหมือนใครอะไรยังไง
เค แบบ มันเป็นของคนญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
เป็นของคนญี่ปุ่นนะครับคือเห็นที่เขาจะมีดำๆขึ้นมานิด
นึกออกอ่ะ
อ่า
นึงอย่างเงี้ยแล้ว ทำผมแหลมๆเงี้ยผมก็เลยแบบเอ้ยอยากลองดูบ้าง
อ่า ไม่ได้เป็นการ์ตูนอันนี้เป็นคนใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่การ์ตูนนะเป็นคนนะครับ
มังงะเหรอ
อ่า
ผมดูใน
ก็มีไงบางอย่างก็มี
เน็ตมา
มังกร
อ่า
นี่แหละ ครับ
จริงๆพอไว้ทรงนี้หลายคนก็เข้าไปเมนบอกว่ากร้าวใจมากตรงนี้เรามันเขินมาเพราะเราเป็นคนขี้เขินอยู่แล้ว
เราเนี่ยแหละ
เขินพี่
ใช่ หนึ่งในนั้น
เขินพี่ก็แซวผมเหรอ
เออ โอบ้าไม่จริง มันเขินแค่ไหนเวลาคนมาแซวสาวๆมาแซวอ่ะ
ก็เขินครับแล้วก็อีกนิดนึงก็รู้สึกว่า ดีใจด้วย <laughs> เขาครับ
ดีใจยังไงดีใจยังไง
ก็ดีใจที่คนชอบทรงเราชอบลุคเราครับเพราะว่าตอนแรกเราก็จะมีความรู้สึกที่ว่าเอ้ยจะโอเคหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าเงี้ยแต่พอมีคนชมเราก็รู้สึกว่า มั่นใจตัวเองขึ้นมานิดนึงครับ
ลุคนี้สักเรื่องไหมคะ
ก็ดีครับถ้าเขาเอาก็โอเค
เออ
ครับ
อ่ะถามถึงเรื่องที่เป็นไปแข่งบาสหน่อย
เออเพราะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเราค่อนข้าง
ครับ
แบบ
ลงสนามเยอะ
ไปทุ่มกับทางนั้น
ใช่ครับ
กับทรงผมทรงนี้
ช่วงนี้ผมเป็นนักกีฬาครับช่วงนี้เป็นนักกีฬาแล้วก็แข่งตอนนี้จะแข่งจะชิงแล้วครับรอบรองรอบชิงเสาร์อาทิตย์นี้ครับ
อืมก็คือนอกทำแบบควบสองหน้าที่นักแสดงด้วยนักกีฬาด้วย
ตอนนี้ไม่มีละครนะครับไม่มีงานละครก็คือตอนนี้ผมเล่นบาสอย่างเดียวครับก็เหมือนได้กลับไปใช้ชีวิตเป็นนักกีฬาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับประมาณ2เดือนแต่ก็รู้สึกว่า
เออเออ
happy เลยนะครับเหนื่อยแต่ว่าแบบเหมือนเราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างในช่วงที่เราพักไงครับช่วงนี้ก็ทีมผมก็จะชิงแล้ว
อืม
ครับผมก็รอบ4ทีมแล้วไปเชียร์ได้
อันนี้เป็นทีมอะไรหมายถึงว่าเป็นทีมนักบาสอะไรยังไง
ทีม
กับมีนหรือว่า
เป็นใช่ครับสโมสรครับสโมสรผมกับมีนอยู่สโมสรไฮเทคครับผมตอนนี้มันเป็นแข่ง
อ่า
Thailand Open ครับเป็น
อ่า
แข่งในประเทศไทยที่คนไทยเล่นได้หมดเลยลูกครึ่งก็เล่นได้อะไรเงี้ยครับก็เป็นระดับประเทศครับเป็นสโมสรระดับประเทศ
จริงๆพอตอนนี้เหมือนมีนก็ดังเราก็ดังแล้วพอไปเล่นเนี้ยสาวๆมาวีดเราแบบเขินมาแบบ
เขินแต่ว่ารู้สึกดีใจนะพี่เพราะว่าผมอะ
เพื่อนเออ
เข้าใจว่าบาสไทยเวลาเราเล่นนะครับคนดูไม่ค่อยเยอะความ เขาเรียกว่า popular มันไม่ค่อยเท่ากับพวกฟุตบอลเงี้ยครับแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยมีคนไปดูเราเยอะแล้วก็
อ่า
แบบมีกองเชียร์ดีๆเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าดีใจเวลาเราเป็นนักกีฬามีคนมาเชียร์มันรู้สึกว่ามันจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะครับใช่
เลเวลมันจะแบบฮึกเหิม
แล้วมันก็จะแบบว่าเอ้ยยอมไม่ได้แพ้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเราตั้งเป้าตัวเองสูงขึ้นแล้วก็แบบมีความมุ่งมั่นขึ้นอยู่ในเกมเยอะขึ้นเงี้ยครับแล้วก็ผมก็ดีใจครับเพราะว่าใน
อ่าอ่า
เพื่อนๆผมที่เล่นบาสกันในสโมสรที่เราเคยเล่นมาด้วยกันตั้งแต่สมัยเรียนนะครับเห็นว่าหลายๆคนเขามีฝีมือครับแต่ว่าเหมือนยังไม่ได้รับความ เขาเรียกว่ารับความสนใจใช่ครับผมก็เลยแบบเอ้ยดีใจนะที่แบบว่า
เผยแพร่อ่า
คนมาดูบาสไม่ใช่ดูแค่ผมกับมีนหรืออะไรนะครับเขาดูแบบทั้งคนที่เป็นนักกีฬาบางคนเขาไปดูเราก่อนแล้วเขาก็ชอบคนอื่นด้วยไงครับเราก็รู้สึกว่าเราดีใจแทนเพื่อนๆที่มีคนชื่นชอบผมก็อยากให้บาสไทยคนดูเยอะ
อ่ะจริงๆแล้วพออย่างเงี้ยไปเวลาลงสนามอ่ะมันจะต้องเขาเรียกมันต้องหล่อตลอดเวลามาเพราะว่าเขาจะต้องเก็บภาพเราแบบ
ๆไม่ไม่คือถ้าในสนามอะผมจะไม่คิดแล้วว่าใครมาถ่ายรูปเราเราจะเป็นแนวที่แบบว่าต้องอยู่ในเกมแล้วเพราะว่าเราซ้อมมาในเกมต้องรู้สึกว่าผมโฟกัสอย่างเดียวว่าต้องชนะไงครับแค่นั้นนะครับ
เออ อ่าอ่า เออ
ไม่เกรงแค่เรื่องของฝีมือหรืออะไรคนก็จะจับตามองด้วยอ่ะไม่ใช่หรอกเดี๋ยวเขาก็ดูเรื่องฝีมือ
แล้วจุดเป้าหมายในการ
ครับ
เราก็เรื่องเก่ง
ด้วย
ผมก็อยากแบบว่าโชว์เขาด้วยครับว่าผมอะไม่เราไม่ใช่แบบเหมือน นักแสดงที่แบบมาเล่นขำๆเงี้ยครับคือ
ไม่ได้หล่ออย่างเดียวอ่ะ
คือ
มีฝีมือนะ
เราก็ซ้อมจริงจังเออเราก็เต็มที่เหมือนกันเราก็ลงไปในนั้นเราเป็นฐานะนักกีฬาครับเราก็เต็มที่กับทุกคนให้เกียรติทุกคนนะครับ
เป้าหมายการเป็นนักบาสของเราคือตอนนี้ไปถึงขั้นไหนหมายถึงว่าหลายคนมาเป็นนักแสดงแล้วอาจจะวางมือจากการเป็นนักกีฬาอะไร
เออหรือว่ามันกลับมามีไฟ
ครับ
อย่างเงี้ย
แค่ไหนหลังจากที่เราวางไฟเราไปแล้ว
สำหรับผมตอนนี้ ผมตั้งเป้าไว้ว่าผมก็อยากได้แชมป์ครับอยากได้แชมป์ Thailand Open ปีนี้ครับเพราะว่าที่ตั้งเป้าไว้ก็คือมันเป็นช่วงเหมาะเจาะพอดีที่ผมได้แข่งแล้วก็ได้ซ้อมเหมือนนักกีฬาที่แบบเราปกติอะ ผมอะแข่งเหมือนจะไปแข่งแมตช์หนึ่งสองแมตช์แต่ว่าร่างกายเราไม่พร้อมครับแต่รอบเนี้ยผมรู้สึกว่าผมพร้อมที่สุดแล้วก็เราได้ซ้อมกับเพื่อนได้ใช้เวลากับเพื่อน2-3 เดือนได้เตรียมตัวเตรียมร่างกายก็เลยรู้สึกว่าอยากทำให้เต็มที่ครับอยากให้ได้แชมป์ครับ
เหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่แบบเหมือนเรายังไม่วางมือจากการเป็นนักกีฬาเพราะอะไรหมายถึงว่าเรายังรักกับการเป็นนักบาสหรือเรายังชื่นชอบหรือมัน
อยาก
ครับ
เป็นแบบว่า safe zone อะไรของเรายังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าบาสอะมันเป็นสิ่งที่ ผมได้เข้ามากรุงเทพก็เพราะบาสนะครับได้เปลี่ยนชีวิตตัวเองก็เพราะบาสอะไรอย่างเงี้ย
ต้นของทุกอย่าง
ใช่ครับได้มาจากเชียงรายก็เพราะบาสแล้วผมรู้สึกว่า โอเคมันก็ยังเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แต่ว่าผมก็ manage กับงานผมการแสดงผมก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้ผมว่างผมก็เลยอยากกลับไปใช้ชีวิตกับเพื่อนๆร่วมทีมหน่อยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่หายากสำหรับตัวเองเงี้ยครับที่ว่าจะว่างกันขนาดนี้
คือยังไงก็จะไม่ทิ้งการเป็นนักกีฬาบาส
อัน จะไม่ทิ้ง
ก็ถ้าผมมีโอกาสถ้ายังเล่นได้อยู่ผมก็ยังอยากเล่นอยู่ครับถ้ามันไม่รบกวนกับงานหรือว่ารบกวนกับอย่างอื่นเงี้ยครับ
คือยังไงก็ยังขอเป็นนักแสดงเป็นอันดับหนึ่งแล้วกีฬาเป็นอันดับสองถูกไหม
ใช่ครับถ้าว่างนะถ้าว่างผมก็ยังอยากแข่งอยู่ตลอดนะครับ
ระวัง
ครับ
มีที่ไหนมาแบบมาทาบทามให้แบบไปเป็นจริงจังแบบ
ครับ
ไปเป็นนักกีฬาอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีครับคือ ผมกับมีนอยู่สโมสรไฮเทคกันอยู่แล้วคือมันเป็นสโมสรตั้งแต่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับแล้วเราจะต่อสโมสรไปไงครับแล้วเราก็มีสัญญา ก็คือเราก็จะเล่นได้ที่เดียวไงครับแต่ว่าที่ไทยยังไม่มีการที่แบบว่าเหมือนเราดับตัวไปเล่นทีมซื้อตัวไปเล่นทีมนี้ยังไม่มีครับแบบก็จะมีแค่ทาบทามเป็นแมตช์เป็นแมตช์ไงครับครับ
โอเคขอบคุณ
ก็คือตอนนี้ก็คือกลับมาลุยงานเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ยังละครยังไม่มี
ยัง ยังไม่มีงานตอนนี้ยังไม่มีงาน
ยังไม่มีงานตั้งแต่เยอะ
ยังไม่มีละคร
ครับตอน
เออ
ใช่ครับตอนนี้ยังไม่มีงาน
วางอยู่ ให้ติดตามรักหักหลังไปก่อน
อ่าครับละครได้ดูแน่นอน
จ้าอินเสิร์ตจ้า
ครับ <laughs> เอาเป็นครับพี่เอา